ใส่ขวดเอ็มร้อยผู้บางคนซื้อน้อยผู้บางคนซื้อหลาย เหล้าก็เอามาขายตั้งแต่ตลาดอยู่บ้านดอนหาดตลาดวันก้านเพิ่นตั้งมาตั้งนาน7 ปีกว่าๆจนกลาย10 ปีกว่าๆพุ่นแหละจนว่าคนเขาซาไปหอดเมืองไทยผู้บางคนดีใจย้อนว่ามีตลาดอยากกินหยังก็บ่พลาดว่าแต่เฮามีเงินหมอพรศักดิ์มาลงทุนค้าขายราคาส่งเพิ่นบ่ได้ขี้องความเว้าความจาว่าแต่ลูกค้ามาซื้อซอยแน่ ซื้อซอยแด่เด้อแม่ไว้หนุ่มซุ่มสาวคอยขอถามได้จากข้าวอยู่บ้านใดน้องลาอยู่หน้ากระลือนานาอยู่ทาพีหน้าแซงผู้สาวแก้มแดงๆด้อนขาวได้หินขอกแกงกอกและหน้าตังหน้าทะมูก่อยังหน้าทางสินูพระแรงดอนม่วงคอยนี่คิดเป็นห่วงน้องบัวน้องกระต่ายและบ้านดอนเขียว เที่ยวไปเที่ยวมาด่านอุดมน้องขอเลยห้วยคอห้วยไข่แต่เมืองท่าบางท่องมีตลาดใหญ่ยังขาขายง่ายมือมีลูกค้าเสกือผู้บริบุตรภาและห้วยหมื่นมีทางบ้านอื่นๆและบ้านไม้โพสีมีหัวหน้าพันซี่หน้าเสือกห้วยไลมีทั้งบ้านดอนใหญ่และบ้านลัก11พันละหน้าให้เสร็จหน้าค่ำห้างแคตะเว้นออกเด้อแม่นุ่นสว่างหินตังและละว่างมีหัวหน้าจันทางละบ้านหน้าพระเนียดผู้สาวงามเป็นเกียรติสาวบ้านบากคุ้มค่ำ มีหัวหน้าสมาน้ำแก่งสังกูหน่อยแก่งสังกูใหญ่สาวนุ่งวิไลเพิ่นก็เอาใจใส่น้ำตลาดตาลีนี่อาจารย์สมปีนั้นเป็นผู้แต่งเฮาได้หยังก็วีแบงเฮาหักกันแพงกันเฮามีความสัมพันธ์ไปมาหาสู่คอยโอ้ล่มกับหมู่เรื่องหาเงินหาทองเฮาทุกอย่างปากหมองจึงค้าขายไล่ลองมีพ่อค้าปากซองและพ่อค้าสวรรค์พ่อค้าสิบางเหียงก็มานำกันทางเหนือทางใต้ใครอยากได้ให้ซื้อเอาเราเมืองคงอย่าหลงอย่าลืมซื้อเอา